นรสิงห์มนุษย์ครึ่งสัตว์ผู้สังหารยักษ์ นรสิงห์เป็นภาคอวตารปางที่สี่ของพระนารายณ์ตามเนื้อเรื่องในคัมภีร์ปุราณะอุปนิษัทและคัมภีร์อื่นๆของศาสนาฮินดู โดยมีร่างกายท่อนล่างเป็นมนุษย์ ร่างกายท่อนบนเป็นสิงโต ซึ่งสาเหตุที่พระนารายณ์ต้องทรงแบ่งภาคอวตารลงมาเป็นนรสิงห์นี้ เกิดจากยักษ์ตนหนึ่งที่นามว่าหิรัญยกสิปุ ในครั้งบรรพกาลยังมียักษ์ตนหนึ่งชื่อหิรัญยกสิปุมีความปรารถนาจะเป็นใหญ่ จึงได้เริ่มต้นบำเพ็ญตบะทุกรกิริยาถวายต่อพระพรหมเพื่อขอพรให้ตนสมปรารถนา ซึ่งหลังจากที่หิรัญยกสิปุ ได้บำเพ็ญตบะมาเป็นเวลานาน ในที่สุดพระพรหมก็ทรงปรากฏองค์เพื่อประทานพร โดยหิรัญยกสิปุได้ขอพรให้ตนเป็นผู้ที่ไม่อาจตายด้วยน้ำมือหรืออาวุธของมนุษย์สัตว์เทวดาไม่ตายทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนไม่ตายทั้งในเรือนและนอกเรือน ไม่ตายทั้งบนพื้นดินท้องฟ้าหรือพื้นน้ำ ครั้นเมื่อได้รับพรจากพระพรหมแล้ว หิรัญยกสิปุ ก็เริ่มต้นแผ่ความยิ่งใหญ่ของตน โดยทำสงครามกับทั้งเหล่าเทพและมนุษย์จนเกิดความวุ่นวายไปทั้งสามโลก จากนั้นหิรัญยกสิปุ ก็บังคับให้ชนทั้งปวง นับถือบูชาตนดุจดังพระเป็นเจ้า ผู้ใดที่ขัดขืนก็ถูกเข็นฆ่าทรมานอย่างเหี้ยมโหด ทว่าบุตรชายคนที่ห้าของหิรัญยกสิปุ ซึ่งมีนามว่าประหลาดผู้เป็นบุตรคนโปรดกลับปฏิเสธที่จะยอมรับว่า บิดาของตนคือพระผู้เป็นเจ้า โดยประหลาดนั้นมีใจศรัทธาเลื่อมใสในพระนารายณ์ หรืออีกพระนามหนึ่งก็คือพระวิษณุเป็นอย่างยิ่ง และได้สวดมนต์บูชาสรรเสริญพระองค์โดยตลอด หิรัญยกสิปุพยายามเกลี้ยกล่อมให้ประหลาดเลิกนับถือพระนารายณ์ แต่ทว่าไร้ผล จอมอสูรโกรธจัดจนสั่งให้ทหารเอาตัวประหลาดไปกักขัง และลงทัณฑ์ทรมานเพื่อให้เลิกศรัทธาในพระนารายณ์ ทว่าในยามที่ถูกลงทัณฑ์นั้น อำนาจเทวะแห่งพระนารายณ์ได้คอยคุ้มครองประหลาดให้รอดพ้นจากทัณฑ์ทรมานทั้งปวง จนเมื่อเวลาผ่านไป หิรัญยกสิปุก็หายโกรธบุตรชาย และให้นำตัวมาพบอีกครั้งที่ห้องโถงใหญ่ในปราสาทของเขาในเย็นวันหนึ่ง ทว่าเมื่อหิรัญยกสิปุพบว่าประหลาดยังคงมีศรัทธาในพระองค์วิษณุก็เกิดความโกรธ จึงได้ตะคอกถามบุตรชายว่า เจ้าเคยพูดว่าพระนารายณ์มีอำนาจสูงสุด และสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง ถ้าหากเป็นดังนั้นจริง แล้วเขาจะอยู่ในเสาหินต้นนี้ด้วยหรือไม่ ว่าแล้วก็ชี้ไปที่เสาหินที่อยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ ประหลาดตอบว่า พระวิษณุเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนแห่ง รวมทั้งเสาหินต้นนี้ด้วย เมื่อได้ฟังคำตอบดังนั้น หิรัญยกสิปุก็เลือดขึ้นหน้าทันที จึงบอกว่า ถ้าเช่นนั้น ข้าจะประหารองค์วิษณุของเจ้าให้ดู ว่าแล้วก็เอากระบองฟาดเสาหินอย่างแรง ทันใดนั้น เสาหินก็แตกออกมาเป็นสองซีกพร้อมกับเกิดเสียงดังกึกก้อง จากนั้นพระนารายณ์ในร่างของนรสิงห์ก็ปรากฏตัวออกมา นรสิงห์กำราบเหล่าไพร่พลของจอมอสูรที่อยู่ในห้องโถงนั้นอย่างรวดเร็ว และพุ่งเข้ากระชากตัวหิรัญยกสิปุ ลากไปยังธรณีประตู ก่อนจับตัววางไว้บนตัก แล้วกล่าวว่า เจ้าอสูร เจ้าเคยขอพรไม่ให้ตายในเวลากลางวันหรือกลางคืน ไม่ให้ตายขณะอยู่ภายในหรือภายนอกเรือน ไม่ให้ตายบนพื้นดิน ท้องฟ้าหรือผืนน้ำ ไม่ให้ตายด้วยน้ำมือของอาวุธ ของเทพ มนุษย์ หรือสัตว์ใช่หรือไม่ ใช่ จอมอสูรยอมรับ เช่นนั้นในยามนี้เป็นเพลาสนธยา ย่อมมิใช่ทั้งกลางวันและกลางคืนใช่หรือไม่ นรสิงห์ถาม ใช่หิรัญยกสิปุพยักหน้ารับ แล้วที่นี่คือธรณีประตู ย่อมไม่ใช่ในเรือนหรือนอกเรือนใช่หรือไม่ ใช่ และสุดท้าย เจ้าจงบอกมาว่า ตัวข้านี้คือมนุษย์หรือสัตว์หรือเทพเทวา ท่านไม่ใช่ทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์และเทพเทวา เมื่อได้ฟังคำตอบจากหิรัญยกสิปุแล้ว นรสิงห์จึงยกกรงเล็บขึ้น พร้อมกับคำรามอย่างดุดัน เช่นนั้น กรงเล็บของข้านี้ก็หาใช่อาวุธของมนุษย์สัตว์หรือเทพเทวาใดๆอีกทั้งยามนี้เจ้าอยู่บนตักของข้า ย่อมไม่ใช่บนผืนดิน ท้องฟ้าหรือผืนน้ำ เยี่ยงนี้แล้วพรแห่งองค์พระพรหมย่อมมิอาจคุ้มครองเจ้าได้อีกต่อไป กล่าวจบ นรสิงห์ก็ใช้กรงเล็บฉีกร่างของหิรัญยกสิปุ และกระชากหัวใจออกมา จนหิรัญยกสิปุขาดใจตาย ซึ่งตำนานได้เล่าต่อไปว่า หลังจากนรสิงห์ประหารหิรัญยกสิปุแล้ว นรสิงห์ยังอยู่ในอารมณ์โกรธเกรี้ยวอย่างหาที่สุด ถึงขนาดที่ว่าพระศิวะหรือแม้แต่พระลักษมี ชายาขององค์พระวิษณุ ก็ยังมิอาจยับยั้งได้ พระพรหม จึงขอให้ประหลาด สวดภาวนาเพื่อแสดงความมั่นคงในศรัทธาต่อองค์นารายณ์ ทำให้นรสิงห์สงบลงได้ด้วยพลานุภาพแห่งความภักดี จากนั้น นรสิงห์ก็เหาะกลับสู่สวงสวรรค์เพื่อคืนร่างรวมสู่องค์พระวิษณุเจ้าดุจดังเดิม